ช่วงนี้พาไปดูผลงานของนักกีฬายกน้ำหนักที่นครราชสีมา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่านไปแสดงความยินดีกับน้องแคทฮีโร่นักยกน้ำหนักชาวโคราชครับ บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี นางสาวรัตนาพร ปากะระถา นักกีฬายกน้ำหนักเยาวชนทีมชาติไทยหลังเข้ามาแห่โดยช้างรอบเมืองเนี่ยนะครับ พร้อมเข้าสักการะท้าวสุรนารีหรือย่าโมหลังคว้าชัยได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันยกน้ำหนักรุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบสาม กิโลกรัม ในกีฬาโอลิมปิกเยาวชน สองพันสิบสี่ หรือ Youth Olympic Games ที่เมืองหนานจิง สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีนายธงชัยเลืออรุณเลือดุลนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาให้การต้อนรับ และแสดงความยินดีกับฮีโร่สาว ซึ่งถือเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักกีฬาที่สามารถสร้างชื่อเสียง และเป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชนนำมาซึ่งความภาคภูมิใจแก่ชาวโคราชครับ น้องแคทบอกนะครับว่ารู้สึกดีใจแล้วก็พอใจมากกับสถิติที่ตนเองทำได้ เพราะตั้งใจฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ โดยมีพี่ไก่ปวีณาทองสุขฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันสี่ เป็นแบบอย่างในการที่สร้างความสำเร็จในครั้งนี้นั่นเองนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นคนเก่งคนดีสาวโคราชคนนี้ก็เป็นตัวอย่างของน้องๆเยาวชน
ครับ
จะได้ก้าวต่อไปเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพอย่างนี้ของโคราชด้วยนะครับ
ครับก็